สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่ วันนี้ก็มาเจอกับเนี่ยรถที่ รุ่นเดอะที่สุดในทีมงานเรานะฮะเก่าที่สุดแต่สภาพยังสมบูรณ์ใช้งานได้ดีนะกับเจ้า KOMATSU PC 200 รุ่น7นะฮะ เจ้า B1 ของเรานะฮะ ตัวนี้ปกติติดหัวเบรกเกอร์นะฮะ วันนี้มาตักครับมาตักแล้วฮะเจอหินแล้วครับผมหลุมเดียวกันกับ Next Gen กับโคเบเลยนะครับ บ่อเดียวกันเลยนะ วันนี้ Next Gen จอดนะฮะ Next Gen จอดนะครับ วันนี้จานยศนะก็ต้องมาขับ KOMATSU แทนนะฮะ Next Gen จอด Next Gen ตอนนี้มีปัญหาเรื่องพัดลมนะตอนนี้พัดลมไฟฟ้าเรา มีปัญหามันหมุนได้ไม่เต็มร้อยฮะ ทำงานอยู่นะครับแต่มันไม่เต็มร้อยมันทำให้มีปัญหาเรื่องความร้อนนะ จอดก่อนดีกว่าครับผมเดี๋ยวรอ ช่างมาเช็คแล้วก็ตรวจสอบให้ละเอียดอีกทีนะฮะ แต่ธรรมดาครับ 5,000 ชั่วโมงแล้วนะครับผม แป๊บๆเองนะฮะกับเจ้า Next Gen เรา ก็ต้องมีปัญหากันบ้างครับ กับพัดลมไฟฟ้าเชื่อว่าเพื่อนๆที่ใช้ Next Gen อยู่ก็มีปัญหาเหมือนกันนะตัวนี้ครับ เป็นปัญหาพื้นฐานของตัวนี้เลยครับผม พัดลมไฟฟ้า แต่มันแก้ได้ครับไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะฮะ ดูครับดูจอมพลัง6สูบครับ PC รุ่น7ฟันทู่ไปหน่อยครับผมแต่พอได้อยู่ ฟังจากเสียงเครื่องฮะไม่มีโหลดครับผม โอ้โหงานนี้งานเดียวใช้แบ็คโฮตั้ง3คัน วันแรกเป็นโกเบนะฮะ โกเบเข้าวันแรกก็เดี๋ยวออกเสร็จแล้วก็ออกไปทำงานนอกฮะ ต่อด้วย Next Gen ครับผม พอ Next Gen เสร็จปั๊บ ต่อด้วย KOMATSU กัน3วัน3คันฮะ3วัน3คัน Next Gen เนี่ยเดี๋ยวรอดูช่างมาดูฮะมาเช็คระบบสักหน่อย รับผิดชอบวางท่อเป็นของ KOMATSU นะครับผม ตักดินตักหินบานเสร็จแล้วครับ วันนี้ก็ต่อเนื่องอะไรครับผม ต่อเนื่องจากโกเบคลิปที่แล้วได้เลยนะฮะ ยกท่อใส่วันนี้ก็ เอาท่อมาใส่วางท่อนะฮะ นี่ก็ฝนตกเมื่อกี้ครับก็มาลงทำทางได้แค่รถลงนะฮะ เดี๋ยวขาออกก็ต้องลากกันออกครับผม ไม่ได้ทำงานก่อนนะเพราะว่างานวางท่ออย่างนี้นี่ฝนตกก็ทำได้นะ พยายามทำทางเมื่อกี้ปราบให้พอ10 ล้อลงมาได้เพื่อวางท่อยกท่อลงนะ กรุ๊ป เรียบร้อยฮะเข้าไปแล้ว คู่หูเขาใช้เทคนิคเดียวกันเลยนะจานเปียกับจานยศนะ ไม่ต้องใช้คนครับผมใส่เองเลย ฝนนี่ก็ไม่หยุดให้เลยนะ เปิดแนวเพิ่มนะ สิบล้อทำทางลงมายังรอนะตอนนี้ขึ้นไม่ได้แล้ว อยู่กับที่แล้วตอนนี้ครับฝนก็ตกไม่หยุดเลย เราไม่โค้งแล้วนะเดี๋ยวทำเป็นแนวตรงเลย ทำท่อตรงไปเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดเลย ถนน8 เมตรนะครับ8 เมตรนี่ไม่ใช่ชายด้านล่างนะ8 เมตรต้องด้านบนนะ ด้านล่างก็เป็น10 เมตรแล้วนะครับ ดินสวยจัดเลยฮะ โอ้ถ้าเกิดเอาดินอย่างนี้ไปส่งให้ลูกค้าเนี่ยเผลอนี่ได้พิเศษเลยนะครับเนี่ยดินสวย ดินอย่างนี้นี่ มันเป็นหน้าดินเลยนะครับมันก็ธาตุดินที่ผมดูแล้วมันพอๆกับดินดำเลยครับแต่เป็นสีแดงงี้เฉยนะใช้เพาะปลูกได้ดีครับ แค่สีมันไม่ดำแค่นั้นเอง ฝั่งนี้นี่เป็นอันเสร็จพิธีนะฮะ เรียบร้อย ชอบบรรยากาศเนี่ยบรรยากาศฤดูฝนนี่มันชุ่มฉ่ำจริงๆฮะ เขียวไปหมดชอุ่มไปหมดเลย ลุงกี่ก็มีสั่นคลอนบ้างนะฮะบูทผมธรรมดาครับผม กำงานเบรกเกอร์มาตลอดนะฮะ บัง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 ไม่เหลือครับผมเป็นธรรมชาติฮะ ตอนนี้เบรกเกอร์ไม่ค่อยได้ใช้เลยครับ โอ้ตั้งแต่มีโกเบมีแคท เข้ามาเจาะทะลวงหมดฮะดานเรา แทบไม่ต้องเบรกกันเลยทีเดียว เจาะแหลกหมดอะ เจอโกเบเจอเน็กเจนเจาะฮะ <laughs> จะจมนะเผลอไม่ได้นะครับผมตรงนี้มันเป็นทางน้ำน้ำมา ไหลมากองอยู่ตรงนี้ ช่วงนี้ดินจะอิ่มน้ำมากครับผมนะ ลื่นแล้วก็จมเลยพ็อกเก็ต ต้องสาวขึ้นไปฮะต้องสาวขึ้นไปแล้ว เผลอไม่ได้ครับผม เป็นเรื่อง ฝั่งขวาเนี่ยเสริม1ท่อนนะ เรียบร้อยนะ ฝนชุดใหม่ลงมาอีกแล้วว้า ทำงานลำบากจริงครับผมช่วงฤดูฝนนี้ ต้องหาจังหวะเอาครับ จังหวะไหนพอทำได้เราก็ลุยกันเลยนะ กลบให้เรียบร้อย ขยายเดี๋ยวก็ต้องเสริมดินครับ ตลอดแนวเลย ตอนนี้ก็ทำใหม่ เกม ลื่นฮะไม่จมแต่ลื่น ไม่ฝืนฮะเดี๋ยวรอแบ็คโฮดีกว่า ฝืนไปเปลืองยางฮะ โอเคผมขอบคุณที่รับชมครับผมเรียบร้อยแล้วงานวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับช่องทางติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิวเข้าไปกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนใดอยากได้ เสื้อทีมงานเพชรไผ่หลิวเรานะฮะ ตอนนี้ล็อต2ชุด2เรามาแล้วนะครับผม เข้าไปตามกันได้ในเพจเลยฮะเพจ Facebook อยากได้ไซส์ไหนยังไงก็ คอมเมนต์ไว้กันได้เลยครับผมTikTok ที่เราก็ทำแล้วนะครับชื่อทีมงานเพชรไผ่หลิว Official นะฮะ เข้าไปติดตามให้ผมหน่อยนะ follower ให้หน่อยนะครับผม TikTok เราก็ทำแล้วนะครับช่องทางเดียวเท่านั้นนะฮะ โอเคครับผมขอบคุณครับ โอ้บรรยากาศดีจริง